สวัสดีเราTonHomJakkrit วันนี้เราจะมาแกะสายไฟให้ดู ว่าแกะหมดนี่ จะได้กำไรเท่าไหร่และซื้อข้าวเท่าไหร่ไปดู ก็เอาสายไฟขึ้นชั่ง ได้ทั้งหมด 11.6 โล
แชร์ประสบการณ์ในการแกะสายไฟนะครับ ก็เทคนิคง่ายๆเลยคือ เราต้องตัดมันก่อนเพื่อให้มันมีรอยเสร็จแล้วนะครับ เราก็ตัดให้เป็นยาวยาวที่สุดเลย เพื่อให้หมดเส้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาฉีกเอาสายไฟข้างในออกมาครับ มันก็จะมีเปลือกหุ้มอีก เราก็มาทำแบบเดิมครับ ขีดใช้คัตเตอร์หรือพวกนี้ครับ ขีดเข้าไปยาวๆเลย แล้วก็มันก็จะมี ในการผ่ากลางอ่ะ เรามาผ่ากลางแล้วเราก็ฉีกเปลือกออกอีกทีนะครับ จริงๆแล้วเปลือกนี้ก็ขายได้ แต่ถ้ามันมีจำนวนอ่ะ มันก็มีคนที่เขาวิ่งมาซื้อนะครับ ถ้าเรามีจำนวนเยอะๆ จริงๆแล้วถ้าเกิดของเราเยอะมากๆเนี่ย เราควรที่จะลงทุนกับเครื่องปอกสายไฟดีกว่า แล้วมันทำงานได้เร็วได้เยอะ แล้วก็ ไม่เสียเวลาเราด้วยครับ อย่างอันนี้เราใช้คนปอกเนี่ย3 ชั่วโมงครึ่ง ได้ของมาแค่2โล9นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีเครื่องปอกเนี่ย10โลเนี่ยสบายๆ
ครับวันนี้เราก็แกะไม่เสร็จนะครับ เราก็แกะไปทั้งหมด3 ชั่วโมงครึ่ง ก็เอาส่วนที่เหลือมาหักล้างกันครับ หักล้างที่ 3.8 ก็จะเป็นเปลือกสายไฟทั้งหมดนะ ที่เราแกะมา ก็จะได้ทั้งหมด 4.6 แล้วตีเป็นของเสียหมดเลยนะครับ เราก็จะได้ทองแดงเบอร์2มาทั้งหมดเลยนะ ได้ทั้งหมด 2.9 ไปดูกันว่าเราจะได้ตังค์เท่าไหร่
ก็เราแกะทั้งหมดนะครับ ใช้เวลาไป3 ชั่วโมงครึ่งของก็ยังเหลืออยู่เราเลยเอาของ มาลบกันก็จะได้หมด8โลครับคูณด้วย40ก็เป็น320ครับ แต่ถ้าเกิดแกะเอาข้างในมานะครับ เอาทองแดงมาขายก็ได้หมด 2.9 ครับ คูณด้วย274ได้ทั้งหมด794บาทครับ ก็ ครับถ้าชอบคลิปก็ฝาก ทุกคนนะกด Subscribe ครับ แล้วกดแจ้งเตือนไว้นะครับ ว่าจะไม่พลาดคลิปดีๆอย่างที่เรานำเสนอนะครับ